สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ได้รับคลิปจาก FC นะครับซึ่งเดินทางในเส้นทางเส้นนี้เป็นประจำนะครับจะพามาดู น้ำในแม่น้ำชีนะครับช่วงอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ปีนี้นะครับ นี่นะครับปริมาณน้ำ วันที่ 21 ตุลาคม 2564 นะครับ อาจจะเป็นคลิปย้อนหลังหน่อยนะครับแต่ว่าก็มาอัปเดต น้ำให้ดูนะครับ นี่เป็นเส้นทางทางนี้ก็คือไปทางไปราศีนะครับ นี่ครับปริมาณน้ำนะครับ น้ำเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับอีกสักถ้าฝนไม่มาอีกนะครับก็จะ แห้งนะครับไม่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือเส้นทางไปคำเขื่อนแก้วนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ นี่นะครับไปทางคำเขื่อนแก้วนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ ตรงไป ครับหลังจากได้ชมคลิปสั้นไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็ดูคลิปยาวนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่ง แม่น้ำมูลราศีกันบ้างนะครับ นี่นะครับราษีไศล ข้างหน้าเราคือตลาดราศีนะครับ นี่ฝั่งทิศตะวันออกของสะพานนะครับ ไหลไปเขื่อนหัวนานะครับนี่ ปริมาณน้ำเยอะนะครับ นี่คือไปสี่แยกส้มป่อยนะครับตรงไป นะครับฝั่งนี้มาจากไหลมาจากเขื่อนราษีไศลนะครับนี่ ทิศตะวันตกของสะพานนะครับ นี่คือเห็นตึกสูงๆนั่นคือโรงพยาบาลราษีไศลนะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับน้ำ ในระหว่าง ช่วงนี้นะครับเป็นน้ำที่มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับต้องขอขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้ท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ได้รับชมกันทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ